สบายเลย
อือหือ อือหือ KhaoJao ไม่เล่นเหรอดอก โอ้ไม่เลิฟเล่นกับน้อง
อะไรเหรอ
อืม
ไม่เลิฟอยากเข้ากล่องเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เพราะเอาลูกเข้ากล่องเนี่ยเขาอยากเข้ามั่ง
เข้ากล่องไหม
อืมอยากเล่นกล่องมั่งจัง โอ้ อุ้มไมเลิฟเข้ากล่อง หนูเป็นเด็กกล่องเหรอลูก ไมเลิฟ หนูเป็นเด็กกล่องเหรอ หนูอยากเล่นเหรอลูกเหรอ
หนูนอนในกล่องสบายค่ะแม่
อืม
งำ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 
หนูนอนในกล่องแล้วหนูจะเล่นกัดกล่องลูก ข้าวหอม ข้าวหอม กัดที่นอนจนไม่เหลือแล้วนะ พี่KhaoJaoอยากเล่นกับน้องเหรอ อืมมอมแมมเลยพี่KhaoJao ก็น้องเล่นด้วยไม่ได้เหรอลูกไมเลิฟ อืมKhaoJaoอะไรอีกอะ KhaoJao ไหนหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับแม่ก่อน หวัดดีครับก่อนเกหวัดดีครับข้างนี้ ข้างนี้หวัดดีครับ เดี๋ยวแม่เอาหนมให้กิน ไมเลิฟ